ใครที่อยากรู้วันปังวันแป๊กของตัวเองติดตามได้ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่หมูแม่หมอแม่หมูสายมูกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเป็นในส่วนของวันปังวันแป๊กค่ะ ประจำในส่วนของวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกสาม นะคะ เราไม่รอช้าเริ่มกันเลยค่ะ ปีชวดนะคะ ในส่วนของสัปดาห์นี้อยู่ที่ หนึ่ง แต้มนะคะ เต็ม ห้า แต้มค่ะ แล้วก็ในส่วนของวันที่คุณต้องระมัดระวังก็คือวันอังคารวันพฤหัสค่ะ วันนี้ปังๆไม่มีนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ นอกนั้นถือว่าอยู่ในระดับกลางๆค่ะ คนปีฉลูนะคะ สัปดาห์นี้อยู่ที่ สอง แต้มเต็ม ห้า แต้มค่ะ วันที่คุณต้องระวังก็คือในส่วนของวันอังคาร วันจันทร์ แล้วก็วันศุกร์ค่ะ วันดีปังๆของคุณคือวันอาทิตย์นะคะ นอกนั้นถือว่าอยู่ในระดับกลางๆค่ะ ผู้ที่เกิดปีขานนะคะ สัปดาห์นี้อยู่ที่ สี่ แต้มเต็ม ห้า แต้มค่ะ วันที่คุณต้องระวังคือวันพุธนะคะ ส่วนวันดีปังๆของคุณคือวันเสาร์ นอกนั้นถือว่าอยู่ในระดับกลางๆค่ะ คนปีเถาะนะคะ สัปดาห์นี้อยู่ที่ สอง แต้มเต็ม ห้า แต้มค่ะ วันที่คุณต้องระวังก็คือวันพฤหัส วันจันทร์ แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะ วันดีปังๆของคุณคือวันศุกร์ นอกนั้นอยู่ที่ระดับกลางๆค่ะผู้ที่เกิดปีมะโรงนะคะ สัปดาห์นี้อยู่ที่ สาม แต้มเต็ม ห้า แต้มค่ะ วันที่คุณต้องระวังก็คือวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์นะคะ วันที่ดีปังๆของคุณคือวันพฤหัส นอกนั้นถือว่าอยู่ในระดับกลางๆค่ะ เสงค่ะ สัปดาห์นี้อยู่ที่ สาม แต้มเต็ม ห้า แต้ม วันที่คุณต้องระวังคือวันเสาร์ วันดีปังๆของคุณคือวันพุธ นอกนั้นถือว่าอยู่ในระดับกลางๆค่ะ ถัดออกมานะคะ คนปีมะเมียค่ะ อยู่ที่ สอง แต้มเต็ม ห้า แต้มนะคะ เดือนนี้เดือนมะเมียนะ อย่าลืมนะโอเค คุณปีมะเมีย สอง แต้มเต็ม ห้า แต้มนะคะ แล้วก็ในส่วนของวันที่คุณต้องระวังก็คือวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็วันจันทร์คือวันนี้นะคะ ส่วนวันปังของคุณคือวันพุธ นอกนั้นถือว่าอยู่ในระดับกลางๆค่ะ คนที่เกิดปีมะแม่นะคะ สัปดาห์นี้อยู่ที่ ห้า แต้มเต็ม ห้า แต้มถือว่าดีมากๆเลยนะคะ วันที่ต้องระวังของคุณก็คือวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์ วันที่ดีปังๆอยู่ที่วันจันทร์ก็คือวันนี้นะคะ ถัดออกมาค่ะ ในส่วนของคนปีวอกค่ะ อยู่ที่ สาม แต้มเต็ม ห้า แต้ม วันที่ต้องระวังคือวันเสาร์นะคะ วันปังไม่มีค่ะ นอกนั้นถือว่าอยู่ในระดับกลางๆค่ะ คนปีละกานะคะ ในสัปดาห์นี้อยู่ที่ สาม แต้มเช่นเดียวกันนะคะ สาม แต้มเต็ม ห้า แต้มค่ะ วันที่คุณต้องระวังก็คือมีพฤหัสศุกร์นะคะ วันอาทิตย์ค่ะ สามวันเลยนะคะ นอกนั้นถือว่าอยู่ในระดับกลางๆค่ะ วันที่เกิดปีจอนะคะ ในส่วนของสัปดาห์นี้อยู่ที่ สี่ แต้มเต็ม ห้า แต้มค่ะ วันที่คุณต้องระมัดระวังนะคะ ก็คือวันอังคารกับวันพฤหัสค่ะ นอกนั้นถือว่าอยู่ในระดับกลางๆค่ะ และสุดท้ายนะคะ ในส่วนของคนปีกุลค่ะ คนปีกุลนะคะ สัปดาห์นี้อยู่ที่ สาม แต้มเต็ม ห้า แต้มนะคะ ต้องระมัดระวังก็คือวันพุธนะคะ แล้วก็ในส่วนของวันเสาร์ค่ะ นอกนั้นถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะคะ เป็นไงบ้างคะกับในส่วนของวันปังวันแป๊กที่จบไป หวังว่าจะไปเป็นลักษณะของแนวทางนะคะ ในการที่จะตัดสินใจในเรื่องอะไรต่างๆนะคะ ยังไงถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ฝากในส่วนของกดหัวใจนะคะ กดไลค์ กดเลิฟกันด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกันด้วยจ้ะ วันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ